อ่าเอาตัวนั้นใส่กระตาหน่อยบ้าน
โอ้ย ผักแห้งนับหัวใดแต่ว่ามองใส่นี่นับบ่ได้เด้อจ้ะ
นี่คือการใส่หนึ่งนะครับ
นี่
นี่นะครับ
นี่จ้าสองอย่าง
อ่ะมาซิม
ได้แล้ว
ได้ระบบบานนี้
ห้าบาทนี่ นั่นดิ เอาขึ้นแต่ละหัวนี่ปสิบจังกูมันเพิ่มผมบ่เอวินเออ
หน่อยลงมานะครับอัน ตัวนั้นก็กินได้ได้ครับนั่น เห็นนะครับ เป็นหน่อยลงมาเลย สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับแอนวีนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ้านมีกับหนึ่งในสายของที่ไหนน้องหนึ่งวันนี้
สายๆของวันอาทิตย์เนาะจะตรงกับวันที่แปดจ้าเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้ก็มาพอกันสามโมงกว่าๆนะครับเกือบสี่โมงเช้านะครับเพราะว่าจะจะเดินทางมาจากอำเภอบุญทลีกน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
วันนี้ก็เขามาหมายมาหาเบิ่งมันนี่เก่าน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
มาเบิ่งมันแสงหาเบิ่งหอยหาเบิ่งหยังนำล่ะครับของปลาสิได้หยังแน่เนาะ
จ้า
ตามแบบวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้ก็มาบ้านคำสำราญหมู่สิบเจ็ดนะครับตำบลตบหูอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็มื้อนี้ข้ามฟังมาทางฝั่งบ้านเม็กใหญ่น้องหนึงเนาะ
จ้า
นะครับไปเรื่องกันเบิ่งสิได้สิมานหยังแน่มื้อนี้เนาะ
ไปจ้า
ครับผมอ่ะขามลำโดมมาน้องหนึงมาพอน้องแหงน้ำแหงนะครับ
ลองเบิ่งหน่อยวินเนาะ
ได้เป็นหยังน้องหนึงอยู่นี่
พอหอยเอวินไม่แต่หน่วยใหญ่ๆหอยจูบสับ
หอยขมเขาไงหอยขมจำศีล วิธีการนี่ก็คือใส่เสียมเคลียร์หาเบิ่งนั่นหนึ่งเนาะ
ปุ่นจ้ะ
นี่ครับน้ำสุ่มน้ำ
นั่นดิ
มองดินอันนี้เพิ่นแนวนี้
นั่น นี่ วี
นี่ครับบ้านเฮาเอิ้นครัวหอยเด้อน้องหนึ่ง
เอา ขัวไอวินขัวหอย
ครัวบ่มันเป็นครัวบ่
บ่บ่ขัว แต่ว่าก็เคลียร์เพิ่นไปเรื่อยๆจังซี่แหล้วเนาะ
แม่น
มองได้เพิ่นมีเพิ่นสิสูนดังแขกเนาะ
แม่นครับแต่ว่าถ้าเพิ่นบาดละ
ฮะเก็บบ่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเพิ่นบ่บานนี่สามารถเก็บไว้ได้โดนเนาะ
แม่น
แม่นอยู่บ่ไอ้วินแม่นตัวนี้
เบิ่งหน้าเพิ่นเป็นจังได
น่ะ
เต็มดีบ่
หน้าปิดจ้ะ อ้วนแน่นี่ไอ้วิน
แม่น
อืม
นี่นะครับ
นี่อ้วนแห้งด้วยจ้ะ ดินพงๆเลย หน้าเต็มๆเลยนี่
สำหรับเฮ็ดบดนั่นก็คือสิเบิดแต่เมื่อวานเนาะรอบสุดท้ายเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นสิสิยังแต่เฮ็ดบ่แห้งละหน่อยวิเนาะ
แม่น นี่แหละครับ จะคั่วไปเรื่อยๆ ต้องเป็นแหล่งเพิ่นนะครับคือน้ำเพิ่นลด ก็หาหลายสิเบิดฝนเบิดหยังเลย สัตว์น้ำก็ วิวัฒนาการนะครับอยู่ เพื่อความอยู่รอดของเพิ่นนะครับ
จำศีลบ่ไอ้วิน
จำศีลฝนมาใหม่ยังสิออกมาขยายพันธุ์อีกนะครับบัด หาเบิ่งไปเรื่อยๆครับครับสำหรับหม่องก็ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับขามโดมมา เป็นบุงนะครับบุงลำโดมนี่กับไม้ไผ่ป่า ดงป่าไผ่นะครับ ก็สิมีมันแซงมีหยังนำเนยนะครับ
มันแท้
ลุ้นกันไปเบิ่งนะครับสิได้อิหยังแหน่มื้อนี้เนาะ
สิมันยังแน่เนาะ
แม่น
อืมเคลียร์มันขึ้นมาได้ หน่วยใหญ่เนาะ น่ะหอยจูบจ้ะ ถ้าพี่อีกไอ้วิน
ใช่น้องหนึ่ง
นี่เคลียร์ไว้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งเรียบร้อยแล้ว
ต้องเช็คแต่ว่าดินแนวนี้ไข่อยู่ดอกเพิ่นเป็นดินล้วนนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ดินแบบมันแซงอยู่
พุยพุยเนาะ
แม่น นี่นะครับหน่วยหอย
บุ้ยหลายหน่วยเป็นจุ่ม
กันมาอยู่เป็นกระซิวเป็นกลุ่มแนวนี้แหละครับ
ปุ่นนะ
เห็นบ่น้องหนึ่งบัน
เห็นไอ้วิน
อ่ะไปเบิ่งไกลๆครับ
ตำปอกๆอยู่
ใส่นี่น้องหนึ่ง
นี่แหละนี่ดี มือวิถีชีวิตในการอยู่ของเพิ่น บอกหอยขัวจ้ะ
คือเพิ่นสิก็สิมีน้ำอยู่ในโตเลยนะน้องหนึ่ง
อืมจ้ะนี่อีกนี่
ก็สิเป็นเวลาหลายเดือนนะครับจำศีลอยู่นี่จนกว่าฝนใหม่น้ำสิโหงพุ่นละครับนี่
พี่อีกนี่เห็นแต่อันนี้เพิ่น
นี่นะครับ
อู้หน่อยนี่เนี่ย อุ้ยเพิ่นน่ะ
วิธีปรุงกับเฮ็ดจังได้กินน้องหนึ่ง
ต้มจ้ะอ้อม ก้อย
แม่นเฮ็ดได้หลายเมนูคือกันเนาะน้องหนึ่งเนาะ นะครับ
หาวินแม่เคลียร์ไปเรียบร้อยเอาต้นเจี๊ยบเลยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งน่ะ พี่ เอาบ่แม่น <laughs> เฮ้ยจังแม่น
เบิ่งตัวมีฟ้าปิดเพิ่นนำเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะนี่ดีเอกลักษณ์เพิ่นเนาะ
แม่นนี่เป็น
หอยไง
หอยขมนะครับ
แม่นจ้ะ
เพื่อเพิ่นจำศีลเพิ่นเข้าง่าย คือผมว่าให้ฟังแล้วนะครับสาเหตุของเพิ่นที่เข้าง่าย นี่ก็สิมีรสชาติดีเลยนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะแล้วก็เก็บไว้โดนบ่ต้องเอาไปล้างน้ำน้อยวินเนาะ
แม่น ครับวิธีก็เคลียร์ไปเรื่อยๆน้ำเงาใหม่น้ำมอง
ถ้ามองน้ำแห้งๆนี่จังสีนี้เนาะ
น้ำ แมนแต่แห้งแห้งเพิ่นก็สิ อยู่เลิกได้บาทนั่นหนึ่ง
นี่จ้ะเพิ่นก็จะลงเลิกไปเรื่อย
เทียนลงเรื่อยหาดินซุ่มไปเรื่อยครับ
เคลียร์เบิ่งแถวนี้ก่อนนะวิน อืมตัวนี้ไม่จักหน่วยนี่ จุ่มเลยเนาะ โอ้หน่วยใหญ่ตัวละนี่ เอาสองหน่วย อ่านะจ๊ะพี่น้องนี่บอกหอยเฮาเนาะจ้ะบอกหอยนี่เพิ่นกะ โซก้อนเนาะจ้ะเนาะทางนี้เนาะมันแสงก็ได้สองติงจ้ะพี่น้องมาลองหาเบิง บ่ยั่งเนาะจ้ะมันแสงเนาะแต่ตอนนี้ไอ้วินขุดมันอย่างเดียวหนึ่งหนึ่งพาไปเบิงเนาะจ้ะ อ่ะขุดมันยังไอ้วินนี่
มันเผาป่า
มันพาเพราะว่าอยู่ในดง
ไม่ดงทึบ
<laughs> แบบหกเลย
จะว่าบ่แม่นทึบนะครับดึงดงสงเสง
ตอนนี้เห็นหัวเพิ่นแล้วบ่
ดงห่าง เหมือน
นี่แหละจ้ะหัวเพิ่น
ดงปราสาท
คุณน่ะ เฮ้ย เบิ่งหัวเพิ่นจ้ะ อยู่ฝั่งแถวโดมเนี่ยเนาะไอ้วินเนาะอยู่ในป่าเนาะ
แม่น ถามมานี่แหละครับ เป็นดงของเพิ่นคือกันอยู่ครับมัน
แม่นจ้ะ
คือพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่า ดงมันนี่ต้องอำเภอเดช
<laughs> ดงเฮ็ดตรงบ้านน้องหนึ่งคนนะเนาะไอ้วินเนาะ
ดงแม่นดงเฮ็ดต้องอำเภอบุญชลีครับ
ได้ละบ่ไอ้วิน หัวใหญ่คือกันเนาะ คุณน่ะ อุ้ยค่อยๆ อุ้ยคุณน่ะจ้ะ ของหวานสั่นดีคือกัน อืมบ่เป็นหัวมันแสงเดี๋ยวบัดนี่
นะครับ
อุ้ย
ขวาเพิ่นให้ไปจุดเอาเลยเจ้าเพิ่นจะมีหัวเดียวนะแนวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ
บางเทื่อก็เป็นเงาใหญ่ๆหน่อยวินเนาะ
แมน
ตัวนี้ก็สิได้ถมเครือเพิ่นไว้เนาะบัดนี้เนาะ
แมน หนึ่งว่าสิลงมือเองเห็นหลายแห่งบานนี้ นี่มาเบิ่ง
โอ้นี่กินได้คือกันเด้อนี่เนาะไอ้วินเนาะ
นี่เป็นมันเผาแบบขาวเนาะ
แม่นจ้ะมันขาวแบบขาวนี่สิหวานเพิ่นว่าเนาะ
นี่นี่คือเครือเพิ่นนะครับเป็นติ่ง มีสิมีติ่งอยู่หมากนี่ติ่งนี่ก็กินได้เด้อครับนี่
แม่นจ้ะ
รสชาติสิหวานก็สิเหนียวคือกัน
แต่ว่าหัวเพิ่นนี่บุ๋ย
นี่นะครับเป็นอยู่ในป่าแนวนี่แหละ
<laughs> นี่ก็เป็นมันอีกชนิดหนึ่งเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นบางมองมันเอิ้นมันมันสิงคโปร์เพิ่นว่าเนาะ
แม่นจ้ะ
รสชาติหวานครับมันชนิดนี้ บ้านเฮาเอิ้นมันเผาก็มีนะครับ
ทางในทางในสิออกสีขาวเนาะ
แม่นแต่ว่ามักนิยมเอาไปปลูกเอาหัวเบิดหัวนี่นะครับไปปลูกไว้ในบ้าน
เอาบ่สันกะน้ำติงเพิ่นน่ะเนาะหัวหน่อยๆเนาะ
แม่นแต่ว่าอยู่นี่เกิดอยู่ในป่าในดงนะครับนี่
อือ
ก็เลยเอิ้นว่ามันเผาป่าครับ
<laughs>
ครับลงมาเนี่ยนี่
ตัวนี้ถืออีหยังเนาะไอ้วินนี่
ตัวนั้นยันมันกอยไปจากหนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้บ่ตัวนั้นบ่แม่ตัวนั้นบ่
เพราะว่ามีเครือเพิ่นอยู่ครับนี่ นี่ครับเครือกอยเป็นน้ำน้ำนี่
นี่
หรือเครือมันเพิ่มมาหนึ่งหนึ่ง
ฮะมันยังอีหยังเนาะบัดนี้คือมาขุดใส่กันค่ะกระดับ
ก็มันเพิ่มจังมีน้ำอยู่น้ำมันนี้
แต่ก่อนต้องเอามันตัวนี้ก่อนเนาะไอ้วินเนาะ
นี่นี่ครับ มันแสบอีกอย่างหนึ่งครับอยากแนะนำเหมือนกันนะครับนี่
หัวเพิ่น แม่นจ้ะผู้บ่ฮู้ก็เพิ่นสิได้ฮู้เนาะไอ้วินเนาะว่าเป็นแบบใดแน่เนาะ
นี่ ก็ต้องก็ถามผู้เฒ่าคือกันอยู่ได้ครับนี่
แม่นจ้ะ
ก่อนสิมาขุดมันแต่ละชนิดนี่เนาะ
กินได้กินบ่ได้น้อยวินเนาะ
แม่นนี่ก็ นี่ก็เพิ่งเห็นในป่านะครับก็เลยโทร Messenger ไปถามแม่ยายว่าหั่นนี่ครับ
กินได้บ่
<laughs> แซ่บเพิ่นว่ามาเลยมาเลยเพิ่นว่า นี่ครับหัวใหญ่
ข้างในจะเป็นที่ขาวๆสิ
แม่นนี่
นี่เนาะ
แม่นนี่ครับ
นี่นะ
เป็นกีดเพิ่นว่า
ตัวนี้จีดบ่แม่นจีดหยังเลยจ้ะขุดไปนำกันเลยบาดนี้
ระวังจับ
อยู่ในป่านี่ก็ค่อนข้างหากไม่หลายหน่อยวินเนาะ
หากใหม่ก็หลายน้ำก็หลายครับน้ำกระจาย
น้ำก็น้ำกระจายบัด โอ้ย แน่นอนนี่ หากใหม่ก็พอหากใหม่
นะครับมอง จะน้ำแล้วก็เครือมันสารกันอยู่กับน้ำแนวนี้แล้วนะครับ พูด เบิ่งเนี่ยครับมองกันนี้เพิ่น หย่อยลงมานะครับพูดนะ นะครับสัตว์บ่เนาะครับแสงกันนี้เนี่ยไปจากพูด หัวมัน แต่นั้นก็กินได้ได้ครับนั่น พูดนะครับ เป็นหย่อยลงมาเลย ออกได้แล้วน้องนึง ฝังเครือเพิ่นไว้คือเก่า
หัวมัน
แต่หัวมันก็มีแต่ขี้ดินดิ
บุ้ยใส่ละไอวินคือโผดเลย
ตัดขัวเพิ่นออกก่อนจีหนึ่งหนึ่ง
ตัวจีเนี่ยนี่มา คุณนะ
แต่ละมือนี่
เพราะว่าทันซีซ้อเขาออกไปกับสีถือคนเนาะ
เบิ่งคล้ายๆมือเสือนะน้องหนึ่งเนาะ
นี่อันจ้ะ
นี่ครับ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อแม่พี่น้องหูกระบอกน้องหนึ่งในเด้อไอวินเนาะ
แม่นคอมเมนต์มาบอกได้ก็ได้เด้อครับบัดถ้า หูกลัวนะครับแต่ว่าที่แน่ๆนั่นเป็นมันกินได้อยู่นะครับ
นี่จ้ะคุณนะ
นี่คล้ายๆกีบมือเสือมันมือเสือเป็นว่าเนาะ
จ้ะ นี่อีกหัวหนึ่งไอวินนี่ โอ้ พี่อันนี้น้องนึงพูดได้แล้วได้นี่ นี่นี่
ตัวนี้เป็นมือยังนี่
ตัวนี้ ต้องหันมือเสือบัดนี้ก็สิเป็นมือน้องนึงละเพราะว่าน้องนึงคุดมา
ไก่หัวก้อยด้วยนะ <laughs> ขั้นนี่
นี่วินหัวขาวคนนี้บ่
ตัวนี้มันเป็นมันแก้วครับ
<laughs> หลายมันบ่
มันมันแก้วสะเผาเพิ่นว่าเนาะ
นี่ เออ
มันเผาบ่เพิ่นเอิ้น
หันทั้งเนาะ มันก็กินได้อยู่ดอกไอ้วินเด้อ
นี่รูปทรงคล้าย
ๆ
ตัวนี้คล้ายดังเสือ <laughs> ยาวๆคือดังเสือ
หลายสื่อจ้ะเนาะ
ก็มันเผาแล้วนะครับมันเผาหรือมันสิงคโปร์เพิ่นว่าครับ
แต่ว่ากะ น้ำติงเพิ่นน่ะก็ไปปลูกได้น้อยวินเนาะ
บอกอีกเช่นนึงครับเป็นชนิดสีขาวนะครับนี่
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวผมสิมื้อนี้สิได้หนึ่งติ่งเพิ่นให้ เห็นอยู่ดอกนะครับ
เฮ้ย
กับมันแสงนั่นน้อง
หัวใหญ่เติบอยู่หน่อยวินเนาะ
แม่น
นั่นคุดเอาอีกนั่น พุ่น
ไปอีก
สองพุ่นอยู่ไหน
หลายอยู่บ่น้องนึงยังหลายบ่
อู้ยวินคันซ่าสิพูดเอาเบิดนี่น้องนึงว่าพูดบ่ได้เว้าดอกสอบ
เอามื้อนี้ก็สิเอาซ้ำอันนี้
หลายแห้ง
แค่แม่นจังไดก็จังมาเอาใหม่มือใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ
เอา จะพอเอาเมื่อใดล่ะครับบอกง่ายๆ
แม่น เปลี่ยนมือขุดแล้วจ้ะบัดนี้
เพื่อความรวดเร็วครับ
เพื่อความรวดเร็วเวลาจำกัดแล้วจ้ะบัดนี้
โอ้ยน้ำ <laughs> ดงน้ำ
<laughs> น้ำกระจายบ่ไอ้วิน
น้ำกระจาย
ไอ้ไอ้วินเอาขึ้นเนาะจ้ะบัดนี้สามหัวจ้ะ
เปลี่ยนมืออีกแล้วครับ
อุ้ยมันหัวนี่คักเหียงบ่คือเด็กจ้ะ
ผมโซนลงไปอันนี้เติบเลย นะครับ เออจังแหง
เงานี่ก็ตาหนึ่งมาจากไอ้วินคือ
นะครับ
เลิกแห้งไหม คนน่ะ
แต่ในตานี่ก็ สิเต็มตานะครับสองสามหัว
เรื่องกิโลบ่ต้องเบาถึงบ่ไอ้วิน
แต่ว่ามันชนิดนี้สิว่าเป็นเส้นคืออัน คือมันเพิ่มนะครับ
แม่นจ้ะมันเพิ่ม เพิ่นว่าหัวปุ่มเพิ่นว่าบ่มีเส้นน้อยๆวินเนาะ
แมน
สิได้ไปลองอยู่ดอกไปลองหาเบิ่งอยู่จังมืออยู่
ก็นำหาคือกันแหละครับมันชนิดนี้ จนมาพอมันใหม่มันชนิดใหม่
อือ คือบ่ออกเนาะบาดนี้ไอ้วินเอ้ย
เป็นยังไงหนึ่งหนึ่ง
อ้อเป็นจังได๋คือคักจ้ะ ไงวะ
นะครับอ้อมลงไปเนี่ยแหละ นี่แหละนะครับก็คือ วิธีตะปูตะปูนี่ว่าท่านหูกินข้าวกินน้ำผมอ่านเมืองในประวัติศาสตร์นี่ก็หา ขุดมันขุดกอยนี่แหละนะครับ มา มาหนึ่งมาต้มฉันมาก็สิต้มหรือเผานะครับแต่โบราณมัน
นี
ออกได้แล้วต้องเรื่องมัน
่ มาแล้วจ้า
อู้หัวมันยาวๆลงแนวนี้
อุ้ยไอ้วินคือขาวงามจ้ะ
คุณนะ กะเชียวหาลาย
อุ้ยนี่เด้ติ่งหน่อยเพิ่นแนวที่ละนี่ปลูกได้นี่
นี่เนาะ
นี่แม่น
ขาวๆนี่ครับเบิ่งใกล้ๆ
นี่จ้ะ เพิ่นออกมาน้ำกันบางหันเนาะ
แมน
เพิ่นออกจากติ่งนี่ว่าจักไอ้วินนี่
แมน
น่ะ
ว่าต่อนะครับมันเอาดินดอกน้ำหนึ่งนึง
จ้ะ
ก็ล่าสัตว์ล่าหยังมาเอามันซุ่มนี่นะครับมากินแทนเขาเป็น อันนี้ครับเพื่อเพิ่มคาร์โบไฮเดรต พ่อแม่พี่น้องกันอยากหูเรื่องราวของมันก็
นี่
<laughs> เรื่องราวของมันก็สร้างโมเมนต์นะครับบ่แม่นเรื่องราวของเฮา
นี
<laughs> นี่คือมัน่มันปลาแหละครับเรื่องราวของมันปลาเนาะ
เออตัวนี้ จ้ะ เออ
อ่ะเอาดินออก
ใส่จังได้เนาะบาทเนี่ย
อ่ะปงไปหันสักกันหนึ่งนึง
เออ
เออ
หัวนี่อุ้ยหัวนี่กินขาดค่ะไอ้วิน
เออคุณนะครับ สองหัวหล่นตาเลยครับสองสามหัว นี่อีกครับอย่างเงาเพิ่นนะครับ
ครับเลยสูนเลย สูนค่อยๆ
เห็นบ่ อยู่ติดกันไปเลยแหละครับอีกหลายเงาหลายติงนะครับแต่ว่าสิเอาเงานี่ขึ้นก็สิได้พาเมื่อแล้วเพราะว่าตอนนี้สิหาโมงแรงแล้วน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
อยู่นี่แห้งอันนี้เพจเมื่อวานจนบ่ได้ลงนะครับ
ขึ้น
สัญญาณบ่ค่อยดีนะครับอยู่ในบันคำสำราญนี่ครับ กับเขตเป็น เขตโหลดนี่คือมันคำสำราญนะครับแต่ว่าหมองคุดอยู่นี่คือฟังทางมิกใหญ่น้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ใส่อิหยังกับสัญญาณบ่ชัดนะครับ
โอ้ย
พ่อแม่พี่น้องท่านที่
อึบ
อันนี้หรือว่าคอมเมนต์หรือว่าแชทมาบางเทื่อก็บ่ได้รับเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่า
สัญญาณเน็ตบ่ดีครับ
คืนบ่ดีเนาะ คืนบ่ค่อยดีเลยแหละจ้ะที่แถวนี้
โทรบางเทื่อก็บ่ติดครับ
คนรับเป็นบางคืนเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับก็ ฝากบริษัทเกี่ยวของมาเบิ่งนำนะครับคันได้ลูกค้าเพิ่มนี่ผมบ่ได้โปรโมทให้ได้ครับ แต่ว่าเอามาลงนี่ท่านอาจจะได้ลูกค้าหลายนะครับคันคันขายได้คือหนึ่งแห่ง อ่ะจังเบิ่งบัดเอาคืนนะบัดเนาะ
จ้ะ ได้แล้ว
ได้แล้วบ่บาดนี้
ห้าบาทนี่ นั่นดิ เอาขึ้นแต่ละหัวนี่ปดสิบ่จังกูมันเพิ่มผมบ่เอวินเอ้ย นั่น
นี่นะครับ ถากเล็กน้อย
ตัวนี้น่าจะเป็นโคนพื้นเอาไปปลูกต่อได้อีกนี่เนาะไอวินเนาะ
แม่น ถ้าบ่เพิ่นว่าเรื่องเทื่อนี่ถ้ามันเน่านี่แสดงว่ามันขึ้นโคนขึ้นติ่งเบิดเนาะ
แม่นจ้ะพี่
ขึ้นเครือครับคือเป็นหำเพิ่นภาษาบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาหำเพิ่นเอิ้นนะครับ บ่ลามกดอกนะครับเนาะคำ
นี่
คือเอิ้นแทนชื่อเพิ่นหำหน่อยหำหยังเพิ่นว่าเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับ
เอาอันนี้ ไว้ก็
หัวมัน
คุณอีกไอวินอันนึงอยู่ทางคุณไปเอาอีกเนี่ย
พุ่นมาตรงนึง
เอา
ตัวนั้นโซนไว้นะครับผมไปโซนไว้ เพื่อความกระชับเวลา
นี่เด้ไอวิน ย่อยๆนี่เด้นี่
เอ้
<laughs> นี่เด้นี่นี่นี่มาเอาให้แน่นี่พุ่น
อันนี้แหละครับจะเป็นหนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องชิมน้ำเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ย
นี่นะครับ
นี่เพิ่นเลี้ยงกันแบบนี้เลย
มันขึ้นน้ำเครือแต่ว่ารสชาติดีนะครับ
นี่เด็ดเอาเลยหน่อยวินเนาะ
นี่แหละเพิ่นเอิ้นหำ
ตัวนี้ก็เป็น แม่พันธุ์ใดเนาะ
หำมันนะครับ
เอา รุดเลย
หำมันบ่แม่นหำเจ้าหำข่อยนะครับ แต่ว่าเป็นหำมันครับ
เอ
<laughs> แม่นบ่น้องนึง
อแม่จะพูด ถลายได้หน่อยวินเนาะ
โอ้เหลือหลายครับจังอันนี้จะเป็นหนึ่งสู้ซิมกับมันแซงน้ำเนาะมื้อนี้น้องนึงเนาะ
แม่นจะไปเปรียบเทียบกันเบิ่งน้ำเนาะ
แม่นครับ
ปะ
นะมาใส่ในกระตาหนึ่งนึง
ใส่จังไรเนาะบาทนี่
ใส่ได้บ่
เดี๋ยวไอ้วินเอาใส่กระตาหน่อยก็ได้
นะครับ เอ้ยกระตาใหญ่เลยครับนี่ อ่าเอาแต่นั้นใส่กระตาหน่อยบ้าน
โอ้ย ผักแห้งนับหัวได้แต่ว่ามองใส่นี่นับบ่ได้เด้อจ้ะ เอาไปบาทนี่
ครับบ้านพอกันอีกทีหนึงอยู่เถียงหน้าไปแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
จากนี้ไปก็ขามโดมลบไปนี่ก็บ่ไกลครับเพราะว่า กิโลหนึ่งเนี่ยแล้วน้องหนึ่ง
สิได้ขี้เลื่อยเลย
ขี่เรือกลับเหมือนเดิมไปครับบ้าน
ไปจ้ะ
ไปไปแล้วนะครับน้องหนึ่งย่างก่อน ละไปถ่ายอยู่ฝั่งโดมน้องหนึ่ง ยังอีกน้องหนึ่ง มาพอยังอยู่นี่อีก หั่งมิ่มวะ
ไปเพิ่นจ้ะ
นะครับ อู้หัวหน้าหมดใหญ่นึงนะครับนี่ พุ่นนะ ปล่อยเพิ่นไว้นี่แล้วนะครับ ให้เพิ่น แหลงๆจังเอาเพิ่นนะครับ อ่ะมาหอด
มาหอด
เถียงเรียบร้อยนะครับ
ออกเรียบร้อยแล้วจ้านะ
นี่นะครับเถียงนา เถียงนาก็ซ้ำเฮือนหลังหนึ่งแล้วครับอยู่นี่
นี่วิน
นี่นะครับ
บอกไว้ไหมพ่อใหญ่มีเพิ่งดอก
ค่อยได้อ้อมหนึ่ง
เออหน่อยนึงนะ
อ่ะไปพาไปซิมมันมันเสร็จแล้วหนึ่ง
นี่ เดี๋ยวตัวหนึ่งแล้วเนาะพี่
หนึ่งไว้แล้วนะครับมีมันแสงกับมันนี่ละมันคุดมามื้อนี้
แมนจ้ะ
มันเผาหรือว่ามันสิงคโปร์เพิ่นว่านี่เนาะ นี่วิธีคือการใส่หนึ่งนะครับ
นี่
นี่นะครับ ล้างดีๆแล้วก็หนึ่งแนวนี้
ตัวนี้เป็นมันแซงเนาะไอ้วินนี่เนาะนี่มันแซงเด้อจ้ะนี่
นี่นะครับ
อู้อู้อู้คือหอนแน่ใจวิน นี่มันแซงจ้ะ
นี่มันแสงครับ
ตัวนี้มันที่คุดมาหันเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นตัวนี้มันถือแสง
ว่า
<laughs>
นี่จ้าสองอย่าง
อ่ะมาซิมพี่ครับบ้านนี้
นี่จ้ะ
อ่ะซิมยังกัน
นี่ตัวนี้มันแซงจ้ะ
เป็นยังไงหนึ่งหนึ่ง
อืม เหนียวดีขนาดได้วิน
นี่นะครับเนื้อเพิ่น
ตัวนี้มัน ที่ขุดมาหน่อยวินเนาะใหม่ๆเนาะตัวนี้
นี่ อันนี้นะครับมันเผาขาวนะครับ จากปลานี่นะครับ
หวาน
รสชาติ
หวานแต่ว่า รสชาตินี่หวานหวานกว่ามันแซง
เนื้อเพิ่นสีนี่ครับเนื้อสีคนละคล้ายๆกันอยู่เนาะ
แต่ว่ามันแซงนี่สีเหนียวกว่าตัวนี้อยู่เนาะ
แม่น
นี่
แต่ว่ามัน
แต่ว่าก็
มันเผานี่สิหวานกว่ามันนึง
แม่นจ้ามันเผานี่สิหวานกว่ามันแซงมันแซงนี่สิออกมันหลายกว่าเนาะ
แม่นครับ
อืมแซ่บคือเก่า เอาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึงกับใบวินกับพาพี่น้องไปหาขัวหอยนำเนาะจ้ะน้องมื้อนี้ขามโดมเนาะจ้ะแล้วก็ไปได้มันเนาะจ้ะมันแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องนี่มันเผาเนาะไอ้วินเนาะมันขาวเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึงกับแอนวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึงกับแอนวินจะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวได้แต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาขุดมันหาขัวหอยมื้อนี้นะครับ ผมกระมานแห้งที่สุดคือมันนี่แหละนะครับมาหนึ่งกินในเบิ่งพร้อมนะครับมื้อนี้ว่ารสชาติเป็นยังไงตามที่น้องหนึ่งบอกแล้วนะครับ ก็แล้วแต่ท่านใดที่มักนะครับ โดยเฉพาะมันชนิดนี้บ่มีเส้นคือมันเพิ่มนะครับ ผมสดอย่างเดียวนะครับ สดตันไปเลยนะครับ ผมก่อนจะกำเลยนะครับ ขอขอบคุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ